ชีวิตคนเราเกิดมาแล้วมีทั้งความสุข มีทั้งความทุกข์นะคุณโยม แม้แต่เราจะทำอะไรก็มีทั้งความสุข มีทั้งอะไรต่างๆ นานา เราจงทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอ เราอยู่กับสิ่งปัจจุบันที่ดี มันถึงจะดีได้ ถ้าเราอยากทำอะไรให้มีความสุข เราต้องทำในสิ่งนั้นๆ ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะมีความสุข ถึงเราจะมีทุกข์อะไรก็ตาม ล้วนทุกคนน่ะ มีทั้งความสุข มีทั้งความเศร้าโศกเสียใจ เหมือนเราได้เห็นเขาครั้งหนึ่ง แม้แต่เราบางทีญาติในครอบครัวเราเสียไป เราก็โศกเศร้าเสียใจ โศกเศร้าเสียใจ อันนี้ก็คือปล่องเมรุนั่นเอง นี่แหละความรักมันอยู่ที่ไหน ความเศร้ามันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ตัวเรานั่นเองนะคุณโยม เจริญพร